สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างชัยนะครับ สาขาโรบินสันร้อยเอ็ดนะครับ ได้มาโปรแกรมกุญแจรีโมทในรถ HONDA CR-V นะครับ รุ่นนี้ปี 08 นะครับ ตัวนี้ลูกค้านะครับต้องการทำเพิ่มนะครับ เป็นแบบพับเก็บดอกนะครับ รุ่นใหม่นะครับ สวยทนเท่ทันสมัยนะครับ เราได้โปรแกรมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งหน่วยนะครับ เดี๋ยวจะมา test ระบบให้ดูนะครับ ล็อก unlock ล็อก unlock นะครับ ทดสอบระบบ Immobilizer นะครับ สตาร์ทติดนะครับ กุญแจรีโมทของเรานะครับ ที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ สมบูรณ์100%นะครับ ทั้งระบบรีโมทนะครับ และระบบสตาร์ทนะครับ วางไว้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเดิมของลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะมา test ระบบให้ดูนะครับ ล็อก unlock นะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับรีโมททดสอบระบบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ ลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจทำเพิ่มกุญแจรีโมทนะครับ ระบบ immo ทุกรุ่นทุกระบบนะครับ โทรมาครับ 0910641601 ช่างชัยยโสธร ยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าท่านใดนะครับ ดูคลิปเสร็จแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ